สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกับการ unbox มังงะวันนี้ ผมจะมา unbox มังงะของค่าย LUCKPIM นะครับ มีทั้งหมด 2 กล่องด้วยกัน ซึ่งมังงะ 2 กล่องนี้เป็นมังงะเดือน 7 <laughs> คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับ มันเป็นมังงะเมื่อเดือน 7 ประเด็นคือเมื่อเดือน 7 ที่ผ่านมาเนี่ยผมสั่งมังงะในมังงะคิวไปเยอะมาก สั่งไปทั้งหมด 3 กล่อง ซึ่งมันมาส่งแค่ 2 กล่องครับ ผมก็รออีกกล่องหนึ่งว่าจะมาส่งเมื่อไหร่เนี่ยสั่งไปตั้งแต่วันที่ 21 เดือน 7 แล้วนะ ตอนนี้ก็เดือน 9 แล้วก็ยังไม่มาส่งสักทีนะ ผมไปเช็คดูเขาก็บอกว่าจัดส่งเรียบร้อยนะในมังงะคิวแต่พอไปเช็คเลขกับใน SCG ก็คือยังไม่ได้รับของใครเคยเป็นไหมรอแบบเดือนกว่าจะ 2 เดือนแล้วเหมือนผมเนี่ย ผมก็ทักเฟซทักเพจเขาไปแล้วนะ แต่เขาก็ไม่ตอบสงสัยเดี๋ยวคงต้องโทรไปถามแล้วแหละ แต่ก็คือรอไม่ไหวแล้วจะให้รออีกกล่องมาส่งก็ไม่อยากรอแล้วก็เลย unbox 2กล่องนี้ไปก่อนเลยละกัน แล้วอีกเดี๋ยวอีกกล่องหนึ่งตามมาทีหลังค่อยมา unbox ทีหลังเดือนหน้าอะไรก็ได้ ซึ่งประเด็นคือผมลืมไปแล้ว <laughs> ว่าผมสั่งเรื่องอะไรไปบ้างเนี่ย อารมณ์ feeling ตอนนี้คือเหมือนแบบซื้อกล่องสุ่มมาเหมือนสั่งกล่องสุ่มมาคือแบบจำไม่ได้เลยว่าสั่งเรื่องอะไรไปบ้างนะ น่าจะมีแฟนเช่าอ่ะแฟนเช่าเล่ม20อ่ะ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่อยากรอแล้วนะ เพราะว่าถ้ารอเนี่ยผมก็ไม่ได้อ่านแฟนเช่าเล่ม20สักที ผมก็มา unbox เลย2กล่องนี้ รอนานมากจริงๆ มีใครเป็นเหมือนผมไหมไอ้ล็อตเนี่ย สั่งตั้งแต่เดือน7ยังไม่ได้ ก็พูดถึงตัวกล่องที่มันเป็นกล่องใหม่ อันเนี้ยที่มันเป็นแบบกล่องรูปแบบใหม่ของเขาใช่ไหม มีเขียนว่ามังงะคิ้ว ซึ่งหลายคนก็ชอบกัน แต่ส่วนตัวผมไม่ชอบเลยนะ <laughs> เพราะว่ากล่องมันแบบมันดูอ่อนปวกเปียกกว่าเดิมอ่ะ กล่องมันไม่แข็งแรงอ่ะ ดูดิ เนี่ยยับมาเลยอ่ะ เนี่ยกล่องมันแบบกล่องมันดูอ่อนมาก ถ้าเทียบกับกล่องแบบเก่าที่เขาใช้ อันนี้คือกล่องแบบมังงะคิ้วแบบเก่าที่เขาใช้ส่งตลอด คือแบบกล่องอันเนี้ยมันเป็นกล่องที่แข็งแรงมากจริงๆนะ เทียบกับอันนี้ก็กล่องใหม่ที่เขาเอามา เนี่ยกล่องเนี่ยมันเป็นกล่องที่แข็งแรงมาก คือแบบมันรู้สึกปลอดภัยไอ้กล่องเนี่ยไอ้กล่องยี่ห้อเนี่ย แล้วเป็นสีขาวสวยดี <laughs> ก็ประมาณนี้ ซึ่งไอ้กล่องนี้ก็มีแค่เพิ่มมังงะคิ้วมา แต่ว่าดูแล้วไม่แข็งแรงเท่าแบบเก่า มาที่กล่องนี้ก่อนเลย แป๊บมา มีคาโนโจโนะคานโมคาโนโจ จะยังไงก็เอ๊ะจะคนไหนก็แฟนสาว <laughs> ไม่ใช่จะยังไงภรรยา มีทั้งหมด 5 เล่มนะ ไม่รู้สั่งเรื่อง <laughs> ไม่รู้สั่งเรื่องอะไรมาบ้างจำไม่ได้ละมาดูกัน อยากอ่านละแฟนเช่าเนี่ยเล่ม20อะ นะครับนี่รู้สึกว่า จะคนไหนก็แฟนสาวนี้เล่มนี้มันดูบางกว่าเล่มหนึ่งนะ และซึ่งตอนนี้เล่ม3ก็ออกมาแล้วด้วยนะ <laughs> ผมเพิ่งมาแกะเล่ม2เนี่ย แต่ไม่รู้ว่าอนิเมะในมิวไทยแลนด์ตอนนี้นี่มันเลยเล่ม3ไปหรือยังนะ แกะมา เรื่องแรกนะครับคาโนโจโมะคาโนโจ นี่ สวยเลยเล่มบางด้วย <laughs> คือโอ้โหเล่ม1หนาเล่ม2บางแล้วเล่ม3ไม่รู้ว่าไซส์บางหรือไซส์หนานะ <laughs> ทำไมไซส์มันไม่เท่ากันเนี่ย เดี๋ยวรอครบๆแล้วค่อยแกะอ่าน นี่สะดุดรักยัยแฟนเช่า เล่ม20นะครับจะได้อ่านต่อสักทีต่อจากเล่ม19น่าจะใกล้จบแล้ว ห้องเรียนหลอมละลายครับจุนจิอิโต้คือจากคลิปที่ผมเพิ่งรีวิวจุนจิอิโต้ไปนั่นแหละคือตอนนี้แบบผมไล่ตามเก็บนะคือเรื่องไหนยังซื้อได้ผมก็ไล่ตามเก็บหมดเลย ชอบอันนี้มัน ผมไม่แน่ใจว่าเล่มเดียวจบหรือว่ามีเล่มต่อนะเนี่ย แต่เขาไม่เขียนเล่มหนึ่งอ่ะเขาไม่เขียนว่า คือเขาไม่เขียนด้วยว่าเป็นอ๋อนี่เล่มเดียวจบเล่มเดียวจบโอเคดีจะได้อ่าน ไม่ต้องต่อฮะ ผมไม่ได้สั่งเล่มนี้มานะเนี่ย เฮ้ย ผมไม่ได้สั่งมานะเพราะผมไม่ได้เก็บตั้งแต่1 2 3 4เลยนะ หรือว่าผมกดสั่งมาเนี่ย หนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพลย์ เอ้ยอันนี้งงจริงผมว่าผมไม่ได้สั่งมานะเดี๋ยวจะไปลองเช็คดูอีกทีแล้วกันว่าผมกดมาเหรอแต่ว่าประเด็นคือผมไม่ได้มีเล่ม1 ถึง 4ไงแล้วผมจะกดมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวไปลองเช็คดูว่าผมเผลอกดมาเหรอหรือเขาหยิบมาเกิน นี่ หุบเขาสยองขวัญนะครับ ภาพโดยจุนจิอิโต้อ๋อเหมือนเล่มนี้จะมีนักวาดหลายคนมาวาดนะครับมีอาจารย์จุนจิอิโต้แล้วก็ใครก็ไม่รู้เยอะแยะแต่ว่าเรื่องคือจุนเป อาซึมิ ก็เหมือนว่า อาจารย์จุนจิอิโต้ ไม่รู้ว่าเขาเขียนหรือว่าเขาแค่วาดเฉยๆนะเรื่องนี้แต่ก็นั่นแหละครับมีชื่ออาจารย์จุนจิอิโต้ก็ซื้อมา <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ เรื่องนี้แบบสุดงงอ่ะผมว่าผมไม่ได้สั่งมานะคิดว่าไม่น่าจะได้สั่งมา <laughs> ยังไม่มีเล่ม1 ถึง 4เลย นี่ก็ <laughs> งงๆเลยมังงะคิ้ว นี่ก็กล่องนี้มี5เล่มนะครับ ประมาณนี้นี่เดี๋ยวนี่จะอ่านเรื่องนี้ก่อนเลยจุนจิอิโต้ แล้วกล่องที่2นะครับ คิดว่าน่าจะเป็น เล่ม20ปกพิเศษนะเพราะว่ามันเป็นกล่องแบบกล่องมายาวๆอย่างเงี้ย น่าจะเอาไว้ใส่แฟ้ม ตัดมาดูเลย ก็ปกพิเศษรอบนี้ก็ค่อนข้างดีเลยนะ คือแบบกดได้ทุกคนอะเว็บไม่ล่มด้วย แล้วเหมือนว่าแบบเขารีของในเว็บแบบ 3-4 รอบอะ จนเที่ยงกว่าจนบ่ายแล้วยังแบบของมารีเรื่อยๆเลย ก็เรื่องที่ดีก็ดี แต่เรื่องที่ไม่ดีก็คือเมื่อไหร่ผมจะได้อีกกล่องหนึ่งที่ผมสั่งไว้ตั้งแต่ 21 เดือน 7 นะครับ ก็ ไม่มีอะไร เพราะว่าเคยมีคลิปรีวิวไปแล้วด้วยอันนี้ คือที่ผมซื้อจากร้านตุ๊กติ๊กบ้านการ์ตูนครั้งนั้นอะเพราะว่าเนี่ยแหละครับ มังงะคิวมันส่งช้ามาก จนผมแบบถ้าผมรอมังงะคิวมาส่งนะ คือผมคงไม่ได้ทำคลิปรีวิวสักทีอะคลิปนั้นน่ะ ก็ แกะมาดูซิ ว่าสภาพหนังสือมันโอเคหรือเปล่า เพราะว่าเคยสั่งมานะมังงะคิวเหมือนกันอะ สันตรงเนี้ยยับ เราก็ควรแกะมาดูหน่อยว่า สภาพหนังสือที่เราได้มันโอเคหรือเปล่า แต่ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เล่ม 20 ปกติดี นี่ ปกธรรมดากับ ปกพิเศษนะครับ ทำไมมันหน้าแดงเนี่ย แล้วก็มีแฟ้ม ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆเนี่ยกะจะถ่ายอีกกล่องหนึ่งนั่นแหละ จะได้แบบถ่ายทีเดียวเยอะๆ แต่ว่าก็ไม่มาส่งจนผมไม่รอละ ก็เนี่ย ประมาณนี้สำหรับ มังงะ luckpim เดือน 7 เดือน 7 unbox เดือน 9 นี่ คือเดี๋ยวต้องไปเช็คละอันนี้ ไอเรื่องจากคนไหนก็แฟนสาวนี้ก็ไม่น่าจะได้อ่านนะ เพราะว่าดูอนิเมะใน Milk Thailand อยู่ ไม่รู้ว่าใน Milk Thailand เนี่ยอนิเมะมันไปถึงที่เล่มเท่าไหร่แล้ว แต่คิดว่าน่าจะเลยเล่มนี้ไปแล้วแหละ แล้วก็สะดุดรักยัยแฟนเช่านี่ก็เพิ่งลงใน Milk Thailand เลยนะ ลงแบบลงรัวๆลงทุกวันเลย ก็ถ้าใครอยากดูว่ามันสนุกไหมเรื่องนี้ก็ลองไปดูได้นะครับใน Milk Thailand ถ้าอนิเมะมันก็จะจบที่เล่ม 7 นะ ถ้าดูแบบอนิเมะจบก็ซื้อเล่ม 7 มาต่อ 7 8 9 ถึงเนี่ย 20 เล่มล่าสุด เผื่อไปลองไปดูก่อนก็ได้ว่าชอบหรือไม่ชอบแล้วค่อยตัดสินใจซื้อ ส่วน หุบเขาสยองขวัญกับห้องเรียนหลอมละลายนี่เดี๋ยวผมเก็บไว้อ่านตอนกลางคืน <laughs> พวกเรื่องสยองขวัญนี่ผมแบบจะชอบเก็บไว้อ่านตอนกลางคืนแบบบรรยากาศมันได้อ่านตอนกลางคืน อ่านเสร็จแล้วแบบพอนอนหลับแล้วแบบภาพมันติดตาภาพมันหลอนมา <laughs> แล้วก็ เล่มนี้ <laughs> เดี๋ยวไปเช็คดูนะ เดี๋ยวจะลองไปเช็คดูว่าสั่งมาเหรอ ไม่น่าจะใช่ ไม่น่าจะได้สั่งมา ครับผมหลังจากที่ได้ไปลองเช็คมาในเว็บแล้วนะ สรุปก็คือเขาไม่ได้ส่งมาเกินครับ เขาส่งมาผิดเล่ม คือผมสั่งเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเล่ม2นะครับ แต่ว่าไม่ได้นะเล่ม2 กลายเป็นว่าผมได้เรื่องนี้มาแทนนะ หนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพลย์เล่ม5ได้เล่มนี้มาแทน แล้วก็ ผมก็ตามมาละอีกกล่องหนึ่งอะไอ้กล่องที่เขายังไม่มาส่งสักทีก็คือเรื่อง 2.5 มิติเล่ม2 สรุปก็คือเขาบอกว่าเดี๋ยวให้ส่งเล่มนี้ไปคืน แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเล่ม2มาให้ แล้วเขาก็ตามไอ้ 2.5 มิติเล่ม2มาละเขาบอกว่าเดี๋ยวจะรีบจัดส่งให้ทันทีก็ไม่รู้ว่าจะเร็วแค่ไหนนะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่า เราจะได้เกิดใหม่เป็นลูกโอชิเล่ม2กับ 2.5 มิติเล่ม2เมื่อไหร่ แล้วเดี๋ยวมาถ่ายคลิปรีวิวให้ดูละกันนะครับผม เล่มนี้ก็ แต่สวยดีนะ <laughs> เล่มเนี่ยสวยดี น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะเรื่องนี้ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย